สีฟ้าจะมาแนวนี้จริงๆเนาะจะมาแนวแบบฉันเจ้าที่หนึ่งรู้เลยนะคะเจนนิสเป่าอะไรใส่น้องเจนนิสนี่คือเขาแบบประกาศมาแล้วว่าสีฟ้าเขาจะได้ที่หนึ่งชัวร์ๆติดประจำใจเรียนไม่ดีกิจกรรมไม่เด่นเน้นกลับบ้าน สมแล้วที่เป็นปูเป้นะคะคติประจำใจจีจี้ผู้ไม่เคยเอาอะไรมาเรียนแล้วห้องเรียนอยู่ไหนก็มี ไม่ต้องเรียนไหมลูกอันนี้ไม่ต้องเรียนนี่หน้าแบบมาสิรักหนูไหมคะ นี่เจนนิสตำแหน่งวิชวล <laughs> โอ้จบ
ヘビーローテーション。
สีฟ้าเหรอ เออ ได้ เดี๋ยวอ่านเพราะหนูยังไม่ได้อ่านของทุกคนเลยมีอ่านสีส้มไปแล้วพรุ่งนี้น่าจะสีเขียวนะคะรอดู สีฟ้า สีฟ้า อ่ะสีฟ้า Blue Hummingbird เรื่องกีฬาไม่เน้นเล่น สีหนูเน้นเด่นเรื่องหน้าตา ไม่เชื่อลองดูสิคะ หลักฐานความสวยมันล้นเกินต้านทาน เพราะว่านกตัวสีฟ้าเบ้าหน้า ฟ้าประทาน ได้แหละสีฟ้า โมเน่ค่ะตำแหน่งหัวหน้าห้องสั่งได้ทุกคนหมายถึงเขาสั่งหนู <laughs> คติประจำใจหัวหน้าห้อง ถ้าครูจ้องหนูจะแกล้งทำเป็นจดชื่อ แต่ถ้าครูไม่ถือหนูจะแกล้งทำเป็นไม่เห็น ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา พี่ออมนะคะตำแหน่งเพราะหนูชื่อออมก็เลยต้องยอมเป็นเหรัญยิก ถ้าเพื่อนทำผิดนิดๆแล้วก็จะคิดตังเธอนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ เอาซิเอาซิคติประจำใจรักออมให้หยอดกระปุก แต่ถ้าเธอเชือกรองเท้าหลุดจงทุบกระปุกมาจ่าย20 บาท 20 บาทนะคะฟ้าใสตำแหน่งนักเรียนสายประกวดโมเดลประจำห้อง คติประจำใจ แค่ฟรุตเทิร์นอาจารย์ก็อัปเกรดให้ อัพอะไรอะอัพจาก3ไป1ก็ได้ค่ะ นี่คือเขาแบบประกาศมาแล้วว่าสีฟ้าเขาจะได้ที่หนึ่งชัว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 จีจี้ตำแหน่งนักยืมเธอครับครับปากกาแท่งดี แบบ สวัสดีค่ะ ชื่อจีจี้ค่ะตำแหน่งนักยืมอะค่ะ เธอยืมปากกาแท่งดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ได้จี้ได้ แค่ทรงผมหนูก็กินขาดแล้วหนูคติประจำใจจีจี้ผู้ไม่เคยเอาอะไรมาเรียนแล้วห้องเรียนอยู่ไหนก็มี ไม่ต้องเรียนไหมลูก อันนี้ไม่ต้องเรียน อิซูรีนะตำแหน่งเด็กที่แข็งแรงที่สุด เพราะว่าฉันฟังไม่รู้เรื่อง ได้ค่ะพี่ลีนะคติประจำใจ เด็กมาจากญี่ปุ่นถึงแม้ว่าพูดภาษาไทยไม่ชัด แต่ความรักเพื่อทุกคนชัดที่สุด นี่ขนาดพูดไทยแบบ ไม่ชัดนะคะเนี่ย แต่ทุกคนจะให้หนูอ่านเกือบ80 คนจริงๆเหรอ <laughs> หิวน้ำ น้องเจนตำแหน่งเด็กแอบ แอบกินนม แอบนอน แอบเล่น แล้วก็แอบรักเธอหมดใจเพลงมาก <laughs> คติประจำใจเด็กเป็นเด็กแล้วยังไง เดี๋ยวก็โตแล้วเปล่า โอ้ วชอบชอบ แล้วเข็มนะตำแหน่งเด็กขี้ลืม ลืมทุกอย่างโดยเฉพาะลืมการบ้าน คติประจำใจเป็นเด็กดีเข้าเรียนทุกคาบ ถามว่าเข้าไปทำอะไร เข้าไปเช็คชื่อค่ะ ได้ค่ะ คืออยากให้อ่านจริงๆแหละ อ่านให้ครบทุกคนเลยใช่ไหม จบสีฟ้าแล้วเดี๋ยวสีแดงจะน้อยใจไหมอะ <laughs> เนี่ย เห็นปะพออ่านต้องอ่านให้ครบทุกคนนะฮะ หรือไม่ก็ไปอ่านกันเองก็ได้ไหม ได้แหละ ใช่ไหมเธอแซวแต่คนอื่นได้เจอของตัวเองมั่ง มาคุยต่อของเพื่อนว่าอะไร <laughs> พอชอบออนเอาเลยดีค่ะเพิ่งมาค่ะแล้วสีฟ้ามีไต่จริงสีฟ้าคือยาวมากอ่ะ อ่านแบบย่อเจนนี่ตำแหน่งวิชวล <laughs> โอ้จบจริงคติประจำใจหนังสือไม่ท่องขอจบไว้สองก็พอเรื่องเรียนหนูไม่ซีเพราะมีดีที่หน้าตา สุดบอกแล้วธีมนี้คือมาเน้นหน้าจริงแต่ก็ยอมรับว่าเรื่องจริงนะฮะ <laughs> น้องเคสตำแหน่งเด็กที่เข้าเรียนตลอดแต่ไม่ทราบอะไรเลยคติประจำใจเรื่องรักไม่ค่อยเซียนแต่เรื่องเรียนไม่รู้เรื่องเลยอ๋อแต่ส่วนเรื่องเรียนไม่รู้เรื่องเลยก็คือไม่รู้อะไรเลยนะฮะ <laughs> น้องเคส ขมิ้นตำแหน่งเด็กหญิงมณิพานั่งกลางห้องคติประจำใจคุณมณิพาคุณหลับอีกแล้วเหรอครับขมิ้นไม่ได้กล่าวแต่อาจารย์ นิยายแต่งบทละครอยู่นะน้องลัตตินตำแหน่งเด็กขยันเรียนเน้นเข้าเรียนไม่เน้นเข้าใจคติประจำใจบอกเลยเสียงสวรรค์คือเสียงกริ่งคาบสุดท้าย ได้ครับมามิง ตำแหน่งเด็กแมวแมวแนวแนวเห็นเงียบๆไม่ใช่อะไรแต่ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ได้ค่ะน้องมามิงฮะคติประจำใจครูสอนถึงไหนแล้วไม่รู้แต่ที่รู้ๆหนูวาดรูปเต็มหน้าหนังสือ คนละ feel กับสีส้มจริงๆนะฮะจริงๆนะนีน่าตำแหน่งนักเรียนดีเด่นเลยไม่เน้น A คติประจำใจถึงเกรดจะแย่แต่ I don't care I care about you ดีค่ะได้นิวตำแหน่งเด็กหลังห้องใครๆก็ว่าเป็นเด็กเรียนไม่เก่งคติประจำใจไม่อยากจะพูดเกรด4นะจ๊ะ4 3 2 1 0สีฟ้าจะมาแนวนี้จริงๆเนาะจะมาแนวแบบฉันเจ้าที่หนึ่งรู้เลยนะคะเจนิสเป่าอะไรใส่น้องเจนิสบอกมานะบอกพี่มานะเจนิสเจ้าวิชวลของพี่ <laughs> ไปยากตำแหน่งเด็กใส่งีบนิ่งเป็นหลับถึงขยับก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะคติประจำใจหน่วยกิตก็น้อยสั่งงานเป็นร้อยเลยนะคะอาจารย์ถูกต้องนะมาพาขวัญตำแหน่งประชาสัมพันธ์หน้าตาดี ขยิบตา3ทีมีคนเป็นลมอันน่ะวิ่ง3ครั้งไงคะคติประจำใจอยากแจ้งอะไรให้บอกเรื่องชิปเรื่องจับคู่หนูรู้ทุกเรื่องยกเป็นเรื่องจริง จริงค่ะน้องพาขวัญนะป๊อปเปอร์ตำแหน่งเด็กเนินหน้าห้องนั่งจ้องกระดานถึงสายตาจะสั้นแต่ความรักของเราอะยาวนะ ได้ปานมาแล้วตำแหน่งนักจำจำเรื่องเรียน คติประจำใจเราชอบจำแต่เรื่องเรียนเรียนเธอไม่ปลัก รักเธอไม่เปลี่ยน ปานได้จริงๆ ปูเป้มาแล้ว ตำแหน่ง เด็กริมหน้าต่าง บ้างก็เหมือบ้างก็หลับ คติประจำใจ เรียนไม่ดีกิจกรรมไม่เด่นเน้นกลับบ้าน สมแล้วที่เป็นปูเป้นะคะ ระตาตำแหน่งลูกครู <laughs> คติประจำใจโตมาก็เพิ่งรู้ว่ายางลบกินไม่ได้ จริงว่าเจนนิสเผาออนในสเต็ปเจนนิสเผาอะไรอ่ะ <laughs> จริงว่าลูกครูเลยเหรอลูกเอ้ยโยเกิร์ตเด็กกิจกรรมให้ทำอะไรก็ได้ยกเว้นเข้าเรียนคติประจำเวลาไปเรียนก็คิดว่าเข้าใจแต่เวลากลับบ้านไปเพิ่งเข้าใจว่าลืมเข้าเรียน โอ้โห คือต้องสีแดงด้วยเหรอสุดเหมือนกันนะฮะก็จะเห็นเอกลักษณ์ของแต่ละสีว่าเป็นยังไงอ่ะสีส้มคลั่งรักสีฟ้าเอาชนะในความคิดนะในความเอากับไม่เน้นเข้าเรียนอ่ะสีแดงมดมีฤทธิ์น่าดูยูที่แสบจี๊ดถึงตัวกระจิตฤทธิ์แต่กัดนิดๆสะกิดถึงซวงโอ้โหจริงเหรอนี่อะไรอะค่ะกินน้ำน้ำไหมลูกพอแล้วอ่ะเดี๋ยวลองคัดอันที่คิดว่าแบบปังๆมาแล้วกันนะมาคนแรกก็ปังอยู่นะสัจจัง ตำแหน่งหัวหน้าห้องเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนนะคติประจำใจถึงหนูจะโตขึ้นทุกปีแต่อยากเป็นเด็กดีของพี่ตลอดไปนะ อันนี้ใช่ได้ ก็อยากเป็นเด็กดีของพี่นะคะ ก็เป็นน้องอองอ่ะ อยากเป็นเด็กดีของพี่จังเลยนะคะ ได้มินนะ พี่เชอตำแหน่งหนูน้อยวงเล็บแต่อยู่ไม่น้อยแล้วนะคติประจำใจรักเรียนจะได้มีความรู้แต่ถ้ารักหนูจะได้มีความรัก แล้วดูดินี่หน้าแบบมาสิรักหนูไหมคะ นี่ ได้ค่ะหนูน้อย เอาจริงสีแดงก็เด็ดทุกคนเลยพี่ฝ้ายตำแหน่งเป็นเด็กเก่งเป็นเด็กกล้าคติประจำใจสวยเก่งแล้วยังที่จะสวยได้มากกว่านี้อีกค่ะขอบคุณค่ะ เอาสิเอาจริงสีแดงสีฟ้าก็คือเคือนนะฟอร์จูนตำแหน่งนักดนตรีประจำห้องคติประจำใจถึงผมจะเป็นนักดนตรีแต่ผมก็มีหัวใจนะครับอันนี้ ยังไงฟอร์จูนยังไง น้ำใสตำแหน่งสายเวทไม่ถนัดท่องตำราแต่นิยมภาวนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสายเวทสายเวทคติประจำใจเห็นข้อสอบแล้วจะเป็นลมเปิดบทสวดมนต์แทบไม่ทันนะโมวันนี้แซวเก่งอาแจะรอดูเอาสิแซวเลยน้องแพมนะฮะนักเรียนใส่ฟุ้งกุ้งกิ้งกองแกงมาดุงมาลิงกิ้ง กิ้งกิ้งไม่ได้ได้ได้ลูกได้ลูกปิโป้นักเรียนแลกเปลี่ยนวงเล็บจากต่างกาแล็กซี่คติประจำใจถึงแม้เราจะบอกว่ามาจากต่างกาแล็กซี่แต่เราก็หน้าตาดีอยู่นะ ผักโขมสายอาร์ตประจำห้องคติประจำใจเป็นสีอะไรถึงจะถูกใจเธอเป็นสีแบบเราได้เปล่าเอาจริงสังเกตได้น้อง CGM นี่คือแบบยาวมากอะเหมือนเขียน essay อะแบบปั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 บได้ก็หมดแล้วก็รอดูพรุ่งนี้นะคะรอดูพรุ่งนี้ว่าสีเขียวจะมาในแนวไหนนะครับ ขอบคุณครับผมไม่อยากจะพูดอะไรนั้นขอบคุณครับ จริงเลยรอแซวฉันรอของเธอคนเดียวเลยสีเขียวสีเขียวต้องหาก็รอดูรอดู สีเขียวมาสายกาวแน่เลยไม่บอกดูเขามั่นใจมากเลยค่ะท่านผู้ชมฮะปีก่อนมาดามอุ๋งอุ๋งอุ๋งชิงมาปีนี้จะเป็นอะไรรออ่านอยู่มั่นใจนะแก
มามิวแลนด์มิวแลนด์กันมามามามิวมามิวมามิวมามามามิวมามิวมามิวมามามิวแลนด์มามามิวแลนด์มิวแลนด์มามามามิวมามิวมามิวมามามามิวมามิวมามิวมามามิวแลนด์ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง